สวัสดีค่ะ สุพัตราพาสวย วันนี้จะพามาดูคิ้วหลังลบด้วยน้ำยาไปหนึ่งเดือน สีคิ้วจางลงเยอะมากค่ะ จางจนเหมือนหายหมดแล้ว แต่ที่ยังเห็นเป็นแดงๆนั้น เป็นเพราะผิวที่เกิดรอยแดงจากการลบนั่นเองค่ะ รอยแดงนี้จะหายได้ต้องให้เวลาอีกสักพักหนึ่งค่ะ แล้วก็ให้ขยันทาครีม ดูแลผิวดูแลสมานผิวไปด้วยนะคะ เพื่อผลลัพธ์ที่ดีได้เร็วขึ้นค่ะ คิ้วหลังลบอาจมีรอยดำๆคล้ำๆแดงๆ ก็เป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะว่าผิวคนเราถูกกระตุ้นมาก็จะเกิดรอยช้ำได้ง่าย คล้ายๆกับการที่เราบีบสิวนั่นแหละค่ะ ให้สังเกตดูหัวคิ้ว หัวคิ้วมาไม่เข้มมากก็ลบไม่กี่รอบ ผิวก็จะหายไวไม่แดงเหมือนหางคิ้ว ส่วนกลางคิ้วและหางคิ้วสีมาเข้มมาก จึงลบหลายรอบ จึงดูเหมือนผิวที่ลบไปลึกกว่า ผิวส่วนนี้จึงหายแดงช้ากว่าหัวคิ้วค่ะ คิ้วพังแก้ได้ คิ้วมีปัญหาปรึกษาก่อนได้นะคะ อยากลบ อยากล้างสี อยากแก้ไข หรือสักใหม่สวยๆ โดยไม่ต้องแก้ไขก็ทักทายช่างพัดมาได้ค่ะ หรือโทร ศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า หก เก้า เก้า ช่างพัดเปิดร้านอยู่ที่สุขุมวิท เก้าสิบห้า ตลาดบางจาก อยู่ท้ายตลาดนิดๆ เดินจากปากซอยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ร้านจะอยู่ขวามือจากปากซอยนะคะถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆช่างพัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ